างกายมนุษย์เนี่ยนะฮะคือสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดสิ่งหนึ่งบนโลกใบนี้เลยเพราะประกอบไปด้วยอวัยวะนับร้อยระบบที่ซับซ้อนเชื่อมโยงกันนับไม่ถ้วนกลไกการทำงานที่มีความแม่นยำในทุกวินาทีโดยเราแทบไม่รู้ตัวเลย บางครั้งเนี่ยเรื่องที่อยู่กับเรายิ่งอยู่ใกล้ตัวของเราเนี่ยเรามักจะมองเห็นคุณค่าน้อยเราอาจจะไปมองว่าเอ๊ะชัยฏอนเนี่ยมันจะยุแย่ให้เราเนี่ยมองผู้อื่นด้วยความรู้สึกเปรียบเทียบนะครับว่าเอ๊ะเขามีสิ่งนั้นเยอะกว่าเราคนนี้เขาประสบความสำเร็จในด้านนั้นมากกว่าเราด้วยความรู้สึกที่เอาไปเปรียบเทียบตลอดเนี่ยมันทำให้เราไม่มีความสุขแต่สิ่งที่เรามองข้ามไปอ่ะมันคือสิ่งที่เป็นความเป็นรายละเอียดที่เราเองเนี่ยอาจจะไม่รู้ก็ได้ผมเลยอยากจะชวนคุณผู้ชมเนี่ยมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสรรสร้างของอัลลอฮ์ไปด้วยกันอย่างแรกใกล้ตัวที่สุดก็คือร่างกายของเราถ้าเรามาหยุดคิดแล้วก็พิจารณาเราจะพบว่าร่างกายของเราเองเนี่ยหรือร่างกายมนุษย์เนี่ยนะฮะคือสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดสิ่งหนึ่งบนโลกใบนี้เลยเพราะประกอบไปด้วยอวัยวะนับร้อยระบบที่ซับซ้อนเชื่อมโยงกันนับไม่ถ้วนกลไกการทำงานที่มีความแม่นยำในทุกวินาทีโดยเราแทบไม่รู้ตัวเลย